หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ
了解さ ICBM 環状線を走り抜けて東方戦争乱の園少年少女戦国無双浮世の何々千本桜夜に。
เพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมคลิปนี้เราอยู่กันนามิรามบุกถล่มโอนิงาชิมะอีกหนึ่งครั้งนะครับผมเป็นร่างที่โคตรเซ็กซี่และน่ารักสุดๆเลยนะแล้วนี่ก็มีไอ้หนอนด้วยนะครับผมไม่ใช่นะครับเป็นซุดนั่นเองนะอยู่ในกระบองคูริมะของเขานะครับผมซึ่งต้องบอกอย่างนี้นะครับผมนะตัวละครนี้มีคนขอมาอีกหนึ่งรอบนะครับผมบอกพี่ต้อเล่นนามิใหม่ให้ดูหน่อยนะครับซึ่งตัวนี้ผมรีวิวไปตั้งแต่มันเข้ามาแล้วก็ยังไม่มีการเล่นอีกเลยนะครับผมแต่ปัจจุบันก่อนหน้านี้ผมก็ได้เล่นเป็นตัว main อยู่พักใหญ่นะครับผมนะก็แน่นอนครับผมเหรียญที่ผมใช้เป็นเหรียญของ ช็อตทมินนะครับผมนะซึ่งแท็กอาจจะน้อยนิดแต่ว่ามันตึงนะครับผมเพราะอะไรเพราะว่ามันจะช็อตนะครับผมย่น cooldown skill 1เมื่อทำให้ศัตรูติดช็อตย่น cooldown skill 1อีกนะครับผมเมื่อศัตรูติดช็อตหมายความว่า2เหรียญถ้าคุณทำให้เขาติดช็อตนั้นจะย่น cooldown skill 1นั่นก็คือซุด tempo นะครับผมถึง 10% กันเลยทีเดียวนะครับผมนะเป็นเหรียญที่ ผมใช้ตั้งแต่วันแรกอ่ะนะครับผมนะเพราะถือว่าเป็นเหรียญที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครไม่มีเหรียญนี้อันนี้ก็ต้องลองไปหาดูนะครับผมว่าใช้เหรียญไหนได้บ้างนะครับผมแต่สำหรับผมนะเหรียญตัวนี้คือโหดมากเพราะมันต้องเน้นการ control นะครับผมซุดได้เยอะๆนะครับผมนะซึ่งถ้าผมทำการช็อตได้หลายตัวเนี่ยผมจะ cooldown เร็วมากนะครับผมจะ cooldown เร็วมากๆเลยทีเดียวแล้วก็ skill Thunderland Temple เนี่ยเป็น skill ที่ไม่สนพลังป้องกันนะครับผมเมื่อคุณ buff มาคุณสามารถโจมตีแชง skill เดียวแตกต่อให้เขาจะ boost ตันก็ตามทีนี่คือความโหดมากนะครับผมแล้วก็เขาสามารถ buff stack ได้นะครับผมอันนี้คือทวน passive ให้ดูนะครับผมเมื่อมีการติดช็อตบ่อยๆเขาก็จะ buff stack ด้วยนะครับผมถือว่าเป็น ผมว่า passive แม่เป็น EX ได้นี่นะครับผมแต่ว่าแนวทางของเขานั้นเป็น แถว 2 อย่างเต็มรูปแบบนะครับผมเป็นตัว support ชั้นดีนั่นเองนะถ้าใครแบบว่าเล่นตัวนี้โหดๆและมีเลเวล100นะครับผมคุณสามารถเอาไปลง rank หรือว่าลงทัวร์นาเมนต์ได้ด้วยนะแล้วก็เล่นเป็นแนว support นั่นเองนะครับสำหรับนามินะครับผมนะโอเคแต่เขาจะแพ้ตัวที่ไม่ติดฐานะนะครับต้องระวังนิดนึงโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมเล่นให้ดูค่าปาร์ตี้เราจะไป162นะครับผมใช้แท็ก7เทพโจรสลัดนั่นเองนะครับผมเป็นแท็กที่เหมาะกับตัวละครที่เป็นสถานะผิดปกตินั่นเองนะครับผมแล้วก็สีแดงโคตรเยอะก็เลยจัด7เทพสีแดงนะครับผมมันปั้นง่ายนะแท็ก7เทพถ้าใครมีถือว่าดีมากนะครับผมไส้ซับ162โคตรตึงนะครับช็อตจะนานขึ้นนะก็สำหรับตัวนี้เดี๋ยวเล่นดูแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ขอมาก็อย่าลืมคนที่ขอมาคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับผมแล้วก็ กดไลค์ด้วยนะ <laughs> โอเคลิ้นพันกันไปชมคลิปนี้กันเลยครับ ใครที่กำลังมองหา ID ดองไปเปิดกาชา ผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชา ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาท ซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ID ดอง 5,000 เพชรในราคาถูกสุดๆ รวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ID ด้วย โอ้โห คุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ นะครับผมคลิปนี้มี ID มาแจกแล้วนะครับสำหรับใครที่โชคดีแบบไม่กดข้ามเลยนะครับแล้วก็มาดูถึงช็อตนี้นะก็เดี๋ยวผมแจก ID นี้นะครับผมมีทั้งหมด 1 2 3 4x นะครับผมนะก็ไปลุ้นกันนะครับผมขอบคุณน้องชายที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะครับผมและID เป็น iOS นะครับผมดังนั้นเพชรจะหายนะถ้าใครเป็น Android นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมทิ้งรหัสไว้แล้วนะครับผมพบใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับการแจกนะ สวัสดีครับ เอาละครับคลิปนี้เราอยู่กับนามิบุกโทโรโมนิงาชิมะนะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับผมเป็นตัวละครที่ผมชอบมากนะครับผมแล้วเราก็ช็อตทมิฬไปนี่ไงเราช็อตตรงกลางได้เห็นไหมโอ้โหด่านนี้แม่งโคตรเจ๋งโคตรเจ๋งเลยนะเว้ยเนี่ยเราคิงก็จะโดนช็อตนะครับผมคือคิงเขาจะเล่นตาม step ไงเข้าใจปะโอ้โหโซโลโดนไปเกินครึ่งหลอดเอาดิ นะครับผมเนี่ยเราเล่นสาย support นะครับสังเกตไหมผมจะเล่น support แล้วทิ้งระยะนะครับผมโอเคแล้วเรื่องการกันธงเนี่ยต้องให้เพื่อนกันนะครับผมไม่สามารถกันได้นี่จะช็อตแม่งทีนึงแล้วก็รามไปถึงบิ๊กมัม <laughs> บิ๊กมัมบอกโอ้ปวดใจนะครับผมปวดใจแต่ฝั่งนู้นเขามีนามิเหมือนกันนะต้องระวังนิดนึงนะครับผมนะซึ่งโอเคบิ๊กมัมเอาโดนช็อตซะแล้วนะครับผมบิ๊กมัมอู้แต่โดนช็อตอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับผมนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรบิ๊กมัมเราถึกนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะช่วย support นิดนึงนี่ไงจะไปไหนไอ้นามิไม่โดนไปเลยตัวเดียวกันโอเคถอยอุ้ยบิ๊กมัมเขารู้นะครับผมโอเคช็อตทมิฬนะ <laughs> โอ้นามิไม่ต้องเดินนะเอาดิอุ้ยแต่ธงนั้นเสียนะครับผมนะเป็นโจหรือเปล่านะครับโจไม่มีธงจะลำบากนะ โอเคอุโซโลแตกไปที่เรียบร้อยครับอุ้ยตอนนี้เรามีสายโล่จริงๆส่วนตัวนะผมนามิเล่นแล้วมีพวกสายโล่แบบเยอะๆนี่ผมชอบนะครับผมชอบนะเพราะว่าเราไม่ต้องกันธงไง ถ้านามิต้องกันธงเมื่อไหร่นี่มันจะเหนื่อยนะครับผมนี่ช็อตหน้าเห็นไหมดูดิโคตรเกรียนโคตรเกรียนเลยเกรียนคีย์บอร์ดนะครับผมไม่ใช่ทุยนะครับผมนะเกรียนคีย์บอร์ดผมโดนเกรียนคีย์บอร์ดไปอยู่นะครับผมนะน่าเบื่อนะครับ <laughs> ผมอยากพูดเยอะนะครับแบนไปละโอเคเอ้ยใครมาวะนี่อุตตาดันนะครับผมนี่ไง โอเคระวังนิดนึงแล้วก็ช็อตทมิฬไปโอ้โห19,000 19,000เลยนะครับผมโอเคระวังระวัง ไอ้ช็อตเอ้ยมันไซโอเคบิ๊กมัมดึงเลยอ้าวมันไม่ดึงก่อนละแม่ไปปีกายล่างซะแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมเล่นคุมโซนเลยนะคุมโซนทั้งหมดเลยนะครับผมเราได้4ธง นี่ถือว่าดีนะถือว่าดีนะครับอย่างนี้ถือว่าเล่นเข้าท่าเข้าทางนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะ ซุด tempo ไปช่วย support โอ้โห โดนดีครับไม่จอดอุ้ยแต่ไม่ได้ว่ะอุ้ยคิงมันดึงธงแล้วนะครับผมน่าจะรอจังหวะแล้วกันไอ้ skill นี้ทะลุมิติได้นะครับผมดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวครับยืนตรงถังนี่ก็โดนนะโอเคระวังโอ้ยมันอ้อมมาสองทางโอ้โหมันอ้อมมาสองทางนี่ผมโดนเนี่ยโอเคก็ช็อตทมินไปนี่ไงแล้วก็ซุด tempo โอ้โหมันช็อตกันมันนะครับผมมันเอ้ยใครโดนโอ้โหโดนเรียบร้อยครับผม <laughs> แม่ช็อตเพลินไปหน่อยโอเคอันนี้คือเล่นแบบแนว support นะ เรียกว่าเล่นแนว support เล่นจนผมเชื่อว่าคนหมั่นไส้อะเล่นอย่างเงี้ย <laughs> โอเคตรงนู้นเดี๋ยวอาบุ๊กไปกันนะเหลือ10กว่าวินะผมจะพยายามแบบดีมากโอ้วิ่งมานั่นแหละครับผมตัวฐานะของโลกโว้ยน้องเอาแชงมาก็เท่านั้นเอ้ย แล้วไงอะแล้วไงอะผมต้องกลัวป่ะ <laughs> ผมต้องกลัวป่ะโอเคจบไปครับสำหรับแมตช์แรกนะโอ้โหป่วนจัดๆเลยนะครับผมก็เล่นประมาณนี้นะผมจะเล่นประมาณนี้ support นะครับผมโอเคพบแมตช์ต่อไปกันนะ โอเคครับตาที่2นะครับผมได้เจอหัวเรือผมด้วยนะครับเขาเล่นแชงเลยนะเนี่ยโอเค งั้นก็สุด tempo ไปน้องรุมโอ้ไม่โดนมาแม่งระยะโอเคนะครับผมไม่โดนโอ้โหจบละอันนี้ผิดแผนนิดนึงนะโอเคเดี๋ยวเราเล่นแถว2นะครับแมตช์นี้นี่เราจะไม่ cooldown จะ cooldown ช้าประเด็นเลยนะมันจะ cooldown ช้ามากนะครับโอเคยามาโตะฝั่งเราตุยแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหไม่น่ารอดนะครับผมยามาโตะฝั่งเราคือเราแมตช์นี้เนี่ยผมจะเล่นแบบแถว2เลยนะแถว2เลยเพราะว่าถ้าเข้าไปบวกผมตายแน่ๆนะโอเคงั้นก็ buff stack มาก่อน <laughs> โดนพี่มัมสู้ๆโอ้พี่มัมจะแปลงร่างทำหอกอะไร <laughs> นั่นไงโดนจนได้นะครับผมโอเคตีช็อตแฉงไปเลยโอ้โดน knockback นะครับผมโอเคโอ้อย่างนี้เล่นยากแล้วฮะตอนนี้ถือว่ายอมรับเลยว่าเล่นยากครับผมหลบทมินออกมาอุ้ยหลอดครับผมมันไม่เล็งเราโอเคโอ้โหโดนดัน 4-1 ครับผม <laughs> แล้วตัวเราพลิกเกมมันก็พลิกยากนะ เล่นยากเล่นยากอุ้ยโดนรถเดฟอีก นี่นะผมขอบคุณมากขอบคุณมากคือถ้าเจอนามิรบกวน cover ด้วยนะจ๊ะ <laughs> สู้ไม่ได้เลยนะครับผมโอเคช็อตไม่โดนอีกตะกี้ว่าไปแล้วนะตอนนี้รวนตอนนี้รวน อุ้ยแม่มุมกล้องเป็นงี้วะ มุมกล้องไม่ค่อยดีโอ้ไม่ช็อตเลยนะครับผมตอนนี้เป็นปัญหาแล้ว skill ผมว่าไป2ทีนะ แมตช์ไหนก็ เล่นไม่ออกก็เล่นไม่ออกเลยนะสำหรับนี้ <laughs> skill มันว่าวนะครับผม skill มันว่าวนะ โอเคยังมีของให้เก็บนะครับผมไม่โดน5ธงก็บุญแล้วตอนนี้นะ skill หนึ่งผมจะมาแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะทำการช็อตนะครับนี่ไงมาแล้วช็อตทมินปังโดนไป2ตัวและไอราชาโอเคช็อตพิฆาตโลกัน <laughs> 19,000โคตรแรงอ่ะคุณดูดิมันไม่สน def มันอัดที 19,000อ่ะ นะครับผมมันไม่สน def จริงๆนะโอเคอะไรช็อตใครช็อตใครฮะช็อตใครบิ๊กมวยบิ๊กมวยช็อตไปเลยนี่ไงโอเคค่ามันเพื่อนเนี่ยผมทำได้แค่ support นะครับผมเพราะว่า ตัวทีมมันต้องยึดธงให้ด้วยนะอย่างเงี้ยผมเล่นยากครับผมเล่นยากโอเค support ยากมากๆนะครับผมถ้าผมเดินบวกเนี่ยผมน่าจะตายนะ <laughs> โอเคแต่เรา buff stack มาแล้วนะครับผมโอ้โหโดนลด buff ปะเนี่ยเมื่อกี้ skill เมื่อกี้มันลด buff ปะวะ ระวังเราไม่นะน้องโดอย่าทำพี่น้องโดธงนำแล้วอยากจะมาฆ่าพี่เหรอนี่ไงยิงไปแล้วโอ้โห30,000เย็ดตะเป็ดช็อตนะครับผม30,000อ่ะไปไหนไอ้ราชาไอ้ขี้ไก่นี่โดนไปเลยนะครับผมขออภัยเรียกราชาขี้ไก่นะ <laughs> ราชาเก่งอยู่แบบผมก็ไปบูลลี่ไง แบบผมเดือดไงตอนนี้ผมหัวร้อนไงเข้าใจป่ะบิ๊กมัมอะไรเนี่ยหลบได้ใจน้องโอเคน่าจะไม่ชนะนะครับผมแต่ให้ดูแนวทางแล้วกันว่าเล่นประมาณนี้ <laughs> ติดช็อตไป โอ้ไม่น่าชนะนะครับผมเล่นยากเล่นยากตอนนี้ยอมรับแต่ก็เล่นแถว2นะเล่นนามิเล่นตายแถว2ยังไงผมก็ไม่หลุดแถว2นะครับผมเพราะถ้าเกิดผมหลุดแถว2ผมก็ตายเกิดอ่ะเพราะนามิต้องเล่นสไตล์นี้เท่านั้นนะครับผมถึงจะโหดนะโอเคไปมาสุดท้ายกันครับ ก็ตาสุดท้ายนะครับผมก็อยู่กับนามินั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับผมเดี๋ยวเราเวล100จะกลับมาทำอีกทีแล้วกันถ้ามีโอกาสได้ทำนะจะช็อตทมินเลยไม่ไงเผ่ามิงโอ้โห ตานี้ถือว่าผ่านครับถือว่าผ่านครับนี่บรูคดึงและบุ๊กกดหัวใจด้วยเด้นะ เป็นไงล่ะนะครับผมก็จะเล่นโซนเดิมนะโซนแบบว่าเขาเรียกว่าคุมโซนนะครับผมแต่ โชคดีที่ว่าตอนนี้เขาไม่มีวิ่งนะ บุ๊กน่าจะยืนได้ทั้งเกมนะผมว่าโอเคผมต้องใช้ skill แม่นๆนิดนึงโอเคโอ้ตรงนี้อาจจะลำบากนิดนึงนี่ช็อตโอ้โหไอ้แชงมันรู้เยอะ มันรู้เยอะดูดิมันเยาะเย้ยผมดูดิมันเยาะเย้ยดูมันตีนี่ไงอุ้ยโดน <laughs> โดนด้วย เนี่ยตีสองทีบึ้งอุ้ยไม่โดนเลยอีที่เหมือนใจโอเคเนี่ยบักดอนไปนี่ <laughs> ตุยเย่ไปเลยเป็นไงเก่งเหรอฮะแล้วมาทำมารมรันโอเคไอ้แชงตัวนั้นก็จะน่าจะโดนเหมือนกันนะนี่ไง ช็อตแม่งก็ช็อตทั้งคู่เลย <laughs> โอเค เพจวันไอเพตันไปไกลๆนะผมว่าเดี๋ยวผม cover ก่อนโอ้โหแชงโดนหนักๆเลยนะแชงโดนหนักจัดเลย อะไรล่ะช็อตไปดินี่โอ้โห40,000โอ้ แรงจังเลยโอ้โห ใครดีไปไหนเอาเยอะมา <laughs> ไอ้นี่มันซิกแซกเว้ยทำรู้เยอะนี่เกลียดจริงๆไอ้พวกรู้เยอะเนี่ยฮะ skill ไม่ cool เลยแม่โอเคครับผมน่าจะได้เปรียบอยู่นะ ผมจะไม่เล่นแบบกันธงนะครับผมเพราะว่า skill มันระยะไกลอะนะโอเคไคโดเป็นไงจะ warp มาปะเดี๋ยวไคโดมัน warp มาปะครับมันหมด skill ยังเขามีไคโด2ตัวเลยนะแม่งอันตรายวะถ้ามัน warp มาเราก็กลัวนะครับผมโอเคงั้นก็ช็อตไปเลยนี่ไงโดนไปแชงฮากี้หายไปดีโอเคแม่งกันไม่ได้ไหมแต่มันเป็นการโจมตีระยะไกลไงไม่ต้องแตะตัว <laughs> ไม่ต้องแตะตัวศัตรูนะครับผมให้ซุดไปฆ่านะครับแล้วซุดไม่มีพลังชีวิตคิดดูดิแม่งโกงนะ แม่งโกงจัดเลยนะเอาประตูผมจะยิงอยู่แม่โซโลมาขัดจังแหวะนะครับผม โอเคเดี๋ยวดู map นิดนึงครับเล่นตัวนี้ต้องดู map เยอะๆต้องดู map เยอะช็อตทมินไอ้แชงเอาไม่โดนใครเลย แม่งเอ้ยเสียดายว่ะโอเคระวังนิดนึงขอโทษที่โซโลไปกันไว้นะ โอเคเขาติด boost ครับผมแต่ว่าเขาหนีนะเขาเลือกที่จะหนีโอเคผมรอ skill นิดนึง ตอนนี้ผมก็เล่น support เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าทีมเขามันมีวิ่งที่แบบสามารถป่วนได้นะโอเคเราจะติด boost เหมือนกันนะครับ โอเคตรงนี้โดนหรือเปล่าโอเคช็อตทมินไปโอ้โหนี่เขามี skill นะเขาดักทันโอเคเรียบร้อยโซโลมากัน เดี๋ยวผมไปเอ้ยหลบไอ้แฉงไอ้ไก่เอ้ยเกลียดหน้ามัน <laughs> ไอ้แฉงมันเอาเรื่องนะผมโอเคผมเหลือเลือดหนึ่งนี่ไปทำอะไรได้วะ น่าจะตุยอยู่ <laughs> โอเคตรงเราได้เปรียบนะครับผมน่าจบไปนะก็ขอบคุณนะครับผมฝากกด subscribe กันด้วยนะแล้วพบใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมนะแต่ดูตัวอะไรคอมเมนต์มาแล้วกันถ้าทำได้ผมทำให้ทันทีครับผมไปชมคลิปหน้ากันเลยครับไม่ใช่ทุยพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
よう、侍。カムサリ。